มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงกับโอเออุดรพาเพลินนะครับ มื้อนี้ตำบักแตงนะครับ ตำบักแตงพริกเผ็ดๆนะครับ รสชาติจัดๆหน่อยครับ ปลาแดกแซ่บพี่น้องนะครับ ปลาแดกนะครับ บัตรบานนากว้างเลยนะครับ แฟนซื้อมานะครับ ปลาแดกตัวพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้มไก่นะครับเนาะนะครับ ไก่เหนียวนะครับ หรือไก่พันธุ์เนื้อนะครับ มาจากบ้านหมอน้ำนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ หมกนะครับ หมกไส้ปลานะครับ หรือตับปลานะครับเนาะนะครับ แซ่บพี่น้องนะครับ ข้าวเจ้าฮ้อนๆนะครับ มาเด้อพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ ชาวติ๊กต็อก หรือชาวยูทูบ พี่น้องชาวเฟซบุ๊กทุกๆท่านกันแล้วนะครับ มาเด้อกินข้าวแลงกับโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ ครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับเด้อนะครับ รับในค่ำคืนนี้นะครับ โอเคนะครับเนาะนะครับ สวัสดีครับ ครับผม